ก็สวัสดีกันด้วยนะกลับมาอีกครั้งกับรายการ AGO Gamer นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่รูปใน TS สาม กันนะครับขั้นตอนแรกให้ให้เราเข้าเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่งนะ สมมติว่าผมเอาเซิร์ฟนี้แล้วกัน เนี่ย
เอล
แล้วเราคลิกขวา
ใครมา
เออ
ฮะ เอ
เออ เราว่าเราเข้าเซิร์ฟอื่นดีกว่า
Disconnected.
เนี่ยสมมติให้เราเราจะเล่นเซิร์ฟนี้ว่า ให้เราคลิกที่ตัวเราครับ แล้วก็คลิกขวา เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้นี่มันเป็นรูปภาพมาให้เราคลิกเข้าไปครับ แล้วมันจะแล้วเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ภาพของเรา จะเลือกอันไหนก็ได้ได้หมด สมมติว่าผมเอาอันนี้อ่ะ ผมก็คลิก Open ไปครับ เนี่ยครับ พอคลิกที่เลือกเราอีกทีมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนอีกทีก็เหมือนเดิมก็คลิกเข้าไป ก็เอารูปนี้มา เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิม มา งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ